อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
ปิ๊กมาแล้วนะครับ งานยิ่งใหญ่ตี้หลายๆ คนรอคอยนะครับ สำหรับงานเกษตรนะครับ ของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเจียงใหม่ครับ เตื้อนี้นะครับ ไฮไลท์ของก๋านจัดงานมีอะหยังกั๋นพ่องนะครับ แล้วก็เปิ้นจัดกั๋นตี้ไหน จัดวันไหนเถิงวันไหนนะครับ เฮาจะได้มาสนทนาแล้วก็อู้จ๋ากั๋นกับผู้ร่วมรายการสามท่านด้วยกั๋นครับ ท่านแรกนั่งข้างๆ ผมเลยนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. ดารุณี นาพรหม คณบดีคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเจียงใหม่ครับ แหมท่านนึ่งนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. พิมพ์ใจ สีหนาม ประธานฝ่ายประกวดพืช และท่านตี้สามนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. ทศพล มูลมณี ประธานฝ่ายประกวดสัตว์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีตึงสามท่านครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เฮานอกจากจะมีผู้ร่วมรายการสามท่าน ก็จะมีมาสคอตตวย ตังหลังนี่เป๋นตั๋วหยังก่อครับอาจ๋ารย์ครับ
ตังหลังนี้เป๋นน้องสดิ้งเจ้า
น้องสดิ้งอีกอะครับ
เจ้า อ๋อ น้องสดิ้งนี่ก็จะเป็นแมลงอุตสาหกรรมน้องใหม่มาแรง
ครับ
เจ้า เป็นโปรตีนทางเลือกนะคะ
ปกติแสดงว่ากิ๋นได้เหรอครับ
กิ๋นได้เจ้า อ๋อ คล้ายๆ ตระกูลจิ้งหรีด
อ๋อ ตระกูลจิ้งหรีด
เจ้า
ก็ต้องเอาแบบเอาทอด เอาอย่างอี้มันก็เวลากิ๋น
เจ้า
อ๋อ
เอาไปทำเป๋นผงก็ได้ เป๋นโปรตีนตี้ไปผสมกับอาหารอย่างอื่นก็ได้
อ๋อ
เจ้า
อันเดี๋ยวก็มีน้องสดิ้ง แล้วก็อันนี้ล่ะครับ
อันนี้น้องข้าวก่ำ
ข้าวก่ำนี่นะครับ
ก่ำเจ้า มช. 107 อันนี้ก็เป็นผลงานวิจัยของคณะของเฮา เป็น Product Champion
ครับ แล้วก็มีไม้นานาพันธุ์ต่างๆ ตี้คุณผู้ชมจะได้หันในงานตวย วันนี้เฮามาจัดแสดงบางส่วนนะครับ ถามท่านคณบดีก่อนนะครับว่า ตี้ไปตี้มาวัตถุประสงค์ของก๋านจัดงานเกษตรภาคเหนือเตื้อนี้เฮาเริ่มต้นได้จาใดก่อครับท่าน
จริงๆ แล้วคณะเกษตร มช. ของเฮาเนี่ยมีกำหนดก๋านจัดงานเกษตรภาคเหนือทุก 2 ปี๋
ครับ
เจ้า เฮาจัดมาตั้งแต่ปี๋ 2540 นะเจ้า ครั้งนี้ก็เป๋นครั้งตี้ 10
2 ปี๋จัดเตื้อนึ่ง
แม่น
ครับ
ครั้งตี้ 10 นี่ก็จะเป๋นก๋านจัดงานใหญ่ เนื่องจากว่าคณะเฮาเนี่ยครบรอบ 55 ปี๋พอดีในปี๋ 2515 ก็เลยจัดงานใหญ่ 12 วันนะเจ้า ระหว่างวันตี้ 1 ถึง 12 ธันวาคมนี้เจ้า
ครับ เฮาครบรอบกี่ปี๋ก่อครับ ของคณะ
55 ปี๋ของคณะเกษตร มช. เจ้า
โอ้ แสดงว่าลูกศิษย์ลูกหานี่นักขนาดนะครับอาจารย์ครับ
เฮามีศิษย์เก่านัก
เนาะ
เจ้า แล้วก็งานนี้ก็จะกลับมาร่วมงานตวย
ก็เลยก๋ายเป๋นว่าเตื้อนี้ศิษย์เก่าของเกษตร มช. ก็จะต้องแบบปิ๊กมา
เจ้า เฮามีงานเกษตรคืนหลังตวย อ๋อ ระหว่างงานวันตี้ 11 เจ้า
ครับ
ศิษย์เก่าก็จะปิ๊กบ้าน
โอ้ ปกติเปิ้นจัดงานกั๋นแบบ 5 วันติดนึ่ง แต่ของเฮานี่คือ 12 วัน
เจ้า อันนี้ครั้งแรกตี้เฮาจัดใหญ่ 12 วัน กู้เตื้อเฮาก็จัด 5 วัน 7 วัน เจ้า ครั้งนี้ 12 วันยาวเลย
1 ถึง 12 ธันวาคม สถานตี้เฮาจัดตี้ไหนก่อครับ
เฮาจัดตี้ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมการเกษตรแม่เหียะในไร่แม่เหียะของเฮา
ครับ
ก็ตี้คลองชน บ่ฮู้ว่าพิธีกรเคยไปแอ่วก่อ
ตี้ของแม่เหียะแม่นก่อครับ
ค่ะ เจ้า
ตรงหั้นก็จะเป๋นส่วนนึ่งของก๋านเฮียนของคณะเกษตร มช. ตรงหั้นเหมือนกั๋น
เจ้า แล้วก็มีคณะต่างๆ โดยคณะสัตวแพทย์ คณะอุตสาหกรรมเกษตรตี้อยู่ภายในไร่แม่เหียะของเฮา
เฮาก็จะใจ๊พื้นตี้ตรงหั้นจัด
เจ้า
ครับ จากเดิมจัดกั๋น 5 วัน 7 วัน แต่เตื้อนี้จัดกั๋น 12 วัน ฉะนั้นแล้วปี๋นี้ก็คือต้องบ่ธรรมดาแน่ๆ ครับ ท่านคณบดีครับ
ค่ะ
ไฮไลท์สำคัญของก๋านจัดงานเตื้อนี้มีอะหยังครับ
ไฮไลท์ของก๋านจัดงานในครั้งนี้เนี่ย อันดับแรกเลยเนี่ย เฮาก็อยากจะเผยแพร่ความฮู้ทางด้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ของล้นเกล้าในหลวงรัชกาลตี้ 9 แล้วก็สืบสานรักษา แล้วก็ต่อยอดงานด้านก๋านเกษตรของในหลวงรัชกาลตี้ 10 นะเจ้า
ครับ
แล้วก็ตี้สำคัญก็คือว่าเฮาเปิดบ้าน เฮาเอาความฮู้นวัตกรรมตี้คณะวิจัยมาตลอด 55 ปี๋เนี่ย ออกมาแสดงหื้อ
ครับ
ประชาชนได้ฮับฮู้ฮับทราบนะเจ้า แล้วก็รวมถึงนอกจากคณะเกษตร มช. แล้วเนี่ย ก็ยังมีคณะภายในมหาลัยเจียงใหม่ หลายๆ คณะตี้มาฮ่วมจัดงานนะเจ้า ก็นำเอาองค์ความรู้ เอานวัตกรรมต่างๆ ด้านก๋านเกษตรเนี่ยมาแสดงนะเจ้า นอกจากนี้ก็ยังมีหน่วยงานทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชน ทั้งภายนอกมาฮ่วมจัดตวย เจ้า งานนี้ก็จะได้เห็นนวัตกรรมเกษตรสมัยใหม่ในงานนี้เจ้า
ครับ นวัตกรรมหลากหลายอย่าง ตะกี้เฮาจะหันได้ว่ามีเป๋นภาพสถานตี้ตี้เฮาจะได้จัดงานเตื้อนี้นะครับ
เจ้า
กว้างขนาดเหมือนกั๋นนะครับ ท่านคณบดีครับ
ก็ประมาณ 400 ไร่
ครับ
ตี้เฮาจัดในพื้นที่เต็มพื้นที่เลย เจ้า
ถ้าเตียววันนึ่งนี่ผมจะเตียวกุ้มก่อนี่
<laughs> เฮามีจักรยานน่ะเจ้า ถ้าเตียวบ่ไหว
อ๋อ ปั่นรถถีบตวย
ปั่นรถถีบได้
ครับ อยากแวะบูธไหนก็แวะได้เลย
ได้เจ้า
ครับ เพราะกว้างขนาดนักนะครับ ภาพตี้เฮาหันนี่ก็จะเป๋นแบบบางส่วนเป๋นนวัตกรรมของเฮาแม่นก่อครับ
ค่ะ เป๋น Product Champion ของคณะเฮา ก็จะมีน้องสดิ้ง น้องข้าวก่ำ น้องบัวนมนะเจ้า
ครับ
มีน้องปทุมมา
น้องปทุมมานี่เป๋นอะหยังครับ
เป๋นดอกไม้ตี้มาจากงานวิจัยของอาจ๋ารย์ตี้คณะเฮา
อันนี้คือภาพสถานตี้นี่เลยแม่นก่อครับ
แม่นละเจ้า
มีบึง มีบึงตรงก๋างตวยอี้นะครับ
เฮามีเลค มีเป๋นบึงสองบึงใหญ่ๆ
ครับ ครับ
ตี้จะมีกิจกรรมทางน้ำตวย เจ้า
400 กว่าไร่อีก
400 กว่าไร่
มีรถถีบหื้อบริการอี้เนาะ
มีรถถีบหื้อบริการ
โอ้ เขียวงามจะอี้แบบถ่ายรูปเหมาะเลยอะ
ตอนนี้มีคนเริ่มไปเช็คอินนักแล้วนะเจ้า
แล้วก็ครับอ๋อ
เจ้า
<laughs> บ่ได้ละ คนชอบผมแอ่ว ชอบผมถ่ายรูปนี่ต้องไปละ อันนี้ก็จะเป๋นเกี่ยวกับ
อันนี้เป๋นข้าวก่ำ
ข้าวก่ำเหมือนกั๋นครับ
เจ้า นี่ก็เป๋นก๋านแสดงพันธุ์ข้าวก่ำตี้อาจ๋ารย์ของเฮาพัฒนาพันธุ์ขึ้นมานะเจ้า
ครับ ครับ ข้าวก่ำนี่เปิ้นจะต้องปลูกตรงก๋าง แล้วก็หื้อข้าวอื่นทั่วไปปลูกล้อมอีกอะครับ เทคนิคของเปิ้นอย่างอั้นแม่นก่อ
ก็เป๋นก๋านเล่นสี
เป๋นก๋านเล่นสีเหมือนกั๋นนะครับ
สีเขียว สีม่วง สีม่วงก็เป๋นสีประจ๋ำ มช. อยู่แล้วนะเจ้า
ครับ ครับ โอ้ บ่าเดี่ยวนี้บ่ใจ้ว่าปลูกบ่ได้บ่ได้เนาะ ก็ต้องมีก๋านเล่นสีเพื่อก๋านบันทึกภาพมันจะได้งามตวยเหมือนกั๋น อย่างเอี้ยนะครับ หันว่านึ่งในหั้นมีก๋านประกวด เปิ้นฮ้องว่าอันประกวดพืช ประกวดสัตว์อี้ตวยเหมือนกั๋น
อันนี้ก็เป๋นไฮไลท์ของงานเหมือนกั๋นนะคะ มีทั้งก๋านประกวดพืชหลายชนิด แล้วก็ประกวดสัตว์ ซึ่งวันนี้ประธานทั้งสองฝ่ายก็มาหื้อรายละเอียด
ครับ ค่ะ อันก็เรียนถามตางอาจ๋ารย์พิมพ์ใจก่อนเลยนะครับ เพราะว่าอาจ๋ารย์เป๋นประธานฝ่ายก๋านประกวดพืช ก๋านประกวดพืชเตื้อนี้ครับอาจ๋ารย์ครับ มีกี่ประเภท แล้วมีหลักเกณฑ์ก๋านประกวดอะหยังจาใดพ่องก่อครับ
ต้องเดี๋ยวขออนุญาตตอบเป็นภาษาไทยนะคะ
ได้ครับ
<laughs> ภาษาเมืองอาจจะไม่ค่อยถนัดมากนักนะคะ
แต่ฟังฮู้เรื่องเนาะ
ฟังรู้เรื่องค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทางผู้ร่วมจัดประกวดของเราอะค่ะสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่
ครับ
6 เชียงใหม่นะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้กรมส่งเสริมการเกษตรที่กรุณามาร่วมจัดงานกับเราด้วยนะคะ ในคราวนี้ ก็จะมีทั้งหมด 15 ประเภทนะคะแล้วก็ใน
ครับ
15 ประเภทเนี้ย เจ็ดประเภทจะขอถ้วยพระราชทาน
โอ้ เลยครับ
จากค่ะ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารีนะคะ
ครับ
ทรงพระกรุณาพระราชทานถ้วยพระราชทานให้กับเจ็ดไม้ใหญ่ที่ร่วมประกวดนะคะ ที่ขอพระราชทานถ้วยเนี่ยก็จะมีชวนชมนะคะ กล้วยไม้ ไม้ใบประดับบอนสีนะคะ
ครับ
บอนไซนะคะ โป๊ยเซียน แล้วก็จะมีกระบองเพชร แล้วก็สับปะรดสีค่ะ
อันนี้คือประกวดแล้วถ้าชนะเลิศได้ถ้วยพระราชทานอีกเลยครับ
ค่ะ
โอ้
แล้วก็ในระหว่างงานก็จะมีไม้เล็กๆ ที่จะประกวดอยู่อีกแปดประเภทค่ะ
ครับ ครับ ถ้าอย่างอี้คนตี้จะส่งผลงานประกวดได้ก็คือบุคคลทั่วไปเลย
บุคคลทั่วไปได้เลยค่ะ
ตี้บ้านมีเอามาเลยนะเจ้า
<laughs> สามารถประกวดได้
ประกวดได้เลยเจ้า
เอา สมมุติยกตัวอย่างกล้วยไม้อย่างเอี้ยครับ เปิ้นมีหลักเกณฑ์ เปิ้นมีก๋านประกวดจาใดว่า อันนี้คือรางวัลชนะเลิศ เปิ้นจะผ่อจาใดอะครับ
กล้วยไม้เนี่ยก็จะมีอีก 80 รางวัลนะคะก็จะมีรางวัล
นั่นนะครับผมก็มันต้องย่อย ซอยย่อย เพราะว่ามันมีหลาย
มีหลายประเภท
มีหลายประเภทอี้แม่นก่อ
ค่ะ ก็จะเป็นเกณฑ์ในการประกวดเนี่ยก็จะได้รับความร่วมมือจากชมรมแล้วก็สมาคมหลักเหล่านี้ด้วยนะคะ ที่มาช่วยกันพัฒนาเกณฑ์การประกวดร่วมกับกรมส่งเสริมแล้วก็คณะเกษตรค่ะ
ก็บ่ได้มีเฉพาะอาจ๋ารย์คณะเฮาอย่างเดียว ใช่ ก็จะมีหน่วยงานอื่นๆ เข้ามาตวยอย่างเอี้ยนะครับ
ค่ะ
ตี้ได้ถ้วยพระราชทานกี่ประเภทก่อครับ
เจ็ดประเภทค่ะ
เจ็ดประเภท แล้วตี้เหลือเป๋น
เป็นโล่รางวัล แล้วก็ใบประกาศนียบัตรค่ะ
ครับ ตี้เหลือนี่อันประกวดหยังพ่องก่อครับ
มีกาแฟนะคะ สตรอเบอรี่ แล้วก็มีไม้ตัดดอกประเภทของเบญจมาศ กุหลาบ แกลดิโอลัส มาร์กาเร็ต แล้วก็การจัดดอกไม้ค่ะ
อ๋อ ก๋านจัดดอกไม้ตี้แบบเป๋นสวนหย่อมน้อยๆ อย่างเงี้ย
จัดช่อ จัดแจกัน จัดกระเช้าดอกไม้ค่ะ
อ๋อ ครับ วันนี้ก็เป๋นงานฝีมือเฉพาะเหมือนกั๋นเนาะ ตี้เปิ้นจะมีความสามารถอี้เหมือนกั๋น ครับ อย่างกาแฟอี้ลอครับ เปิ้นตัดสินอย่างใดครับ แบบกลิ่นหอมรสชาติดี หรือว่าเปิ้นผ่อกั๋นจาใดอะครับ กาแฟ
อ๋อ ถ้าเป็นส่วนนั้นจะเป็นเรื่องของการประกวดลาเต้อาร์ตนะคะ แต่ส่วนของการประกวดพืชเนี่ยจะเป็นประกวดคุณภาพเมล็ดกาแฟค่ะ ที่เตรียมจะไปแปรรูปค่ะ
อ๋อ เปิ้นก็จะดู
ความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ของเมล็ดกาแฟ
ครับ ครับ
ตรงตามพันธุ์ ขนาดค่ะ ก็เป๋นเกณฑ์มาตรฐานทั่วๆ ไป
เปิ้นจะมีหลักเกณฑ์มาอยู่อย่างเงี้ยเนาะ มันจะว่าคือแข่งเฉพาะแบบบ่าฟักแก้วใหญ่ตี้สุด แคนตาลูปใหญ่ตี้สุด ก็บ่ได้ดูจากจะอั้นอย่างเดียว ก็คือดูคุณภาพตวยเหมือนกั๋นอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นก็จะเป๋นด้านพืช เพราะว่าก็จะมีก๋านประกวดแบบไม้ประดับตี้เฮาหันอี้บางส่วนตวยเหมือนกั๋น มันก็ครับ
โป๊ยเซียนตวยแม่นก่อ
ค่ะ ไม้ใบพวกเนี้ยค่ะ ที่นำมากล้วยไม้อย่างเงี้ยค่ะ ประกวด
ครับ เพราะบ่าเดี่ยวก่ำลังได้ฮับความนิยมกั๋น
ค่ะ
ครับ เฮาก็เลยมีก๋านจัดประกวดด้านนี้เหมือนกั๋น อันนี้หนึ่งอย่างละ ต่อไปก็จะเป๋นเรื่องของด้านสัตว์แม่นก่อครับ อาจ๋ารย์ทศพลครับ ครับ ก๋านประกวดสัตว์เตื้อนี้เปิ้นมีกี่ประเภท แล้วก็หลักเกณฑ์อย่างใดพ่องก่อครับ
ครับ ก็ต้องก่อนอื่นเลยขออนุญาตพูดภาษากลางนะครับผมว่า
ได้ครับ
ครับ แต่ว่าฟังเหนือรู้เรื่องครับ
เล่าขวัญมาได้แล้วเหรอ
ครับ ได้ครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องออกตัวกันว่าการงานเกษตรแห่งชาติครั้งที่ 10 ครั้งนี้คือ
ครับ
คณะเกษตร มช. จัดยิ่งใหญ่ครับ โดยเฉพาะในการประกวดสัตว์นะครับ เรามีการประกวดสัตว์สี่ประเภทครับ
ครับ
ชิงถ้วยพระราชทานนะครับ ประเภทที่ 1 ก็คือเป็นการประกวดสุนัขครับ ชิงสี่ถ้วยพระราชทานครับ จาก
ครับ
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นแบบรุ่นทุกสายพันธุ์ อเมริกันบูลลี่ อเมริกันพิทบูลต่างๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องการชิงถ้วยอธิการบดีมหาลัยเชียงใหม่ด้วยครับ ก็เป็นสี่ถ้วยรางวัลนะครับ
ครับ
ต่อจากนั้นก็เป็นการประกวดปลากัด อันนี้ก็คือไฮไลท์ของเรานะครับ การประกวดปลากัดที่เป็นครีบสั้น ครีบยาวนะครับ สามารถส่งได้ อันนี้ก็ชิงถ้วยพระราชทานสองถ้วยพระราชทาน แต่รางวัลย่อยอีกเยอะแยะมากมายครับ แล้วก็เงินรางวัลในการเข้าร่วมก็กว่า 40,000 ถึง 50,000 บาท
โอ้ รางวัลนักเหมือนกั๋นเนาะ
นักครับ นักครับ
ตะกี้นี่คืออย่างกับครับ การประกวดครีบอีกอะครับ
ปลาครับ
ปลาอีกอะครับ
ปลากัดที่เป็นครีบประเภทครีบสั้นครีบยาว
อ๋อ ครีบนี่นะครับ
ครีบ ครับ โอเคครับ
การประกวดปลา
ครับ ครับ
เป๋นปลากัดอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ สวยงามครับ หลังจากนั้นก็จะมีการประกวดไก่ครับ
ครับ
เราร่วมกับพันธมิตรเรานะครับ กลุ่มอนุรักษ์และพัฒนาสายพันธุ์ไก่สวยงามพื้นเมืองจังหวัดเชียงใหม่ อันนี้เราจัดใหญ่ครับ จัดใหญ่แล้วเราเชิญนายกสมาคมไก่ชนพื้นเมืองของเราก็คือ ดร.ฤทธิ์ ลือชา ดาราน่ะนะครับ
ครับ
มาร่วมในงานครั้งนี้ด้วยครับ แล้วสุดท้ายก็คือเป็นการประกวดแพะชิงถ้วยพระราชทาน ถือว่าเป็นครั้งแรกของภาคเหนือ
ครับ
ที่จัดนะครับ ก็ชิงถ้วยพระราชทานสี่ถ้วยพระราชทานครับ
อ๋อ มีประกวดแพะตวยอีกอะ
ครับ ครับ
แพะนี่จะได้เปิ้นดูหลักเกณฑ์ก๋านฮ้องก๋านนี่ ความสมบูรณ์เหมือนกั๋นนี่เหมือนกั๋น
เปิ้นแบ่งเป็นแพะเนื้อแพะนมครับ แล้วก็ดูว่าลักษณะประจำพันธุ์นะครับ แล้วก็ลักษณะความสมบูรณ์ของร่างกายนะครับ ลักษณะความสวย ความลักษณะประจำพันธุ์เปิ้นอย่างนี้ครับผม แล้วก็จะมีการให้โชว์เดิน คล้ายๆกับประกวดสุนัขแหละครับ แต่ว่าจะมีเราร่วมกับพาร์ทเนอร์ก็คือกรมปศุสัตว์นะครับ กรมปศุสัตว์ในการที่จะมาร่วมการจัดแข่งขันหรือเกณฑ์การต่างๆ ตรงนี้ครับ
ครับ
ครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีร่วมกับ กองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์นะครับ ของกรมปศุสัตว์ แล้วก็ปศุสัตว์เขต 5 แล้วก็ปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ สาธิตการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางสัตว์ด้วยครับ เราจะแปรรูปบาร์บีคิวนะครับ เราจะมีการแปรรูปสบู่จากน้ำนมสัตว์ หรือการนำขนแกะนะครับ มาทำเป็นของแฮนด์เมดอะไรต่างๆ เหล่านี้ครับ
โอ้ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าก็จะมีก๋านประกวดตี้หลากหลาย แล้วก็จะแบ่งย่อยออกไปแหม
ครับ
อุ๊ย กรรมการก็ต้องแบบทำงานกั๋นหนักเหมือนกั๋นเนี่ย อย่างอี้เนาะ
ใช่ครับ
ครับ ครับ ตอนนี้มีเริ่มเปิดฮับสมัคร แล้วก็มีคนมาสมัครของหรือยังตึงสองสาขาเลยอะครับ
โอ้ เยอะเลยครับผม
ครับ
ครับ เยอะเลยครับ หลากหลาย เพราะว่าคนจัดจะเป็นชมรมการประกวดต่างๆ มาเป็นพันธมิตรร่วมกับคณะเกษตร มช. เราจัดครับ
ครับ
เพราะนั้นเยอะเลยครับผม ครับ
เฮาก็คือฮับสมัครเรื่อยๆ มีหมดเขตก่อครับว่าหมดเขตฮับสมัครกั๋นวันไหนจะใด
หมดเขตการรับสมัครจะแบ่งออกเป็นตามประเภทการประกวดครับอย่างเช่นสุนัขนี่ก็จะเริ่มประกวดตั้งแต่อาทิตย์ที่
ครับ
3 วันเสาร์ที่ 3 แล้ว
ครับ
3 ธันวา แล้วก็อาทิตย์ที่ 4 ธันวา อย่างนี้ครับ ถ้าการประกวดแพะก็เริ่มวันที่ 11 ธันวา เพราะฉะนั้นการประกวดก็การลงทะเบียนก็สามารถลงทะเบียนได้จนกว่างานจะเริ่มครับผม จนกว่าระยะเวลาจะเริ่มครับผม
ครับ
ครับ
ก็เป๋นตี้ม่วนครับ เพราะว่าแบบอย่างน้อยก็คือได้หัน ได้อุ้ม ได้ใกล้ชิดอี้เหมือนกั๋นเนาะ
ละอ่อนจะชอบ
สำหรับประเภทสัตว์อย่างอี้นะครับ
ละอ่อนจะชอบ
คนตี้ชอบไม้ประดับตี้เป๋นลวดลายอย่างอี้ก็ดีม่วนเหมือนกั๋น อันนี้ของเฮาประกวดวันไหนก่อครับ สำหรับด้านพืชนะครับ
ไม้หลักเจ็ดประเภทเนี่ย เราจะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้คือวันที่ 29 นะคะพรุ่งนี้จะเป็นไม้ใบประดับกับในส่วนของสับปะรดสีก่อน
ครับ
ก็จะจริงๆ แล้วเรารับสมัครในวันพรุ่งนี้เลย แต่ว่าได้ประชาสัมพันธ์ไปล่วงหน้าหลายเดือนแล้วนะคะ ก็พรุ่งนี้จะรับไม้ตอนเช้า แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะประกวดนะคะ แล้วก็อีกห้าประเภทนะคะ ก็จะเป็นกระบองเพชร ชวนชม กล้วยไม้ บอนไซ แล้วก็โป๊ยเซียนเนี่ย เราจะประกวดกันในวันที่ 30 ก็จะรับไม้ตอนเช้านะคะแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะตัดสินการประกวด
ครับ
แต่ว่าไม้ทุกประเภทเนี่ย เราก็จะจัดแสดงยาวไปจนถึงวันที่ 12 ค่ะ
อ๋อ คนตี้ไปแอ่วก็จะได้ฮู้ว่า โอ้ นี่คือโป๊ยเซียนตี้ได้รับรางวัลตี้ 1 กล้วยไม้ได้รับรางวัลตี้ 1 แต่ละประเภทอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป๋นสาขาของแพะ
ครับ
ของไก่อย่างอี้มันก็เฮาก็จะได้หันว่าอันนี้คือชนะเลิศ
ครับ ครับ
เปิ้นก็จะเอาโชว์กั๋นสุด
เปิ้นก็จะได้เห็นว่าลักษณะไหนตี้เป๋นลักษณะตี้ดี
ครับ
นะเจ้า รางวัลตี้ 1 เนี่ยลักษณะเป๋นแบบไหน
ครับ
ก็จะได้ได้เห็นกั๋นเจ้า
ครับ ครับ ขอปิ๊กมาตั๋วมาสคอต อันนี้ตี้ฮ้องว่าหยังก่อครับ
น้องสดิ้งเจ้า
เออ ของน้องสดิ้งแหมกำนึ่งนะครับ อันนี้สดิ้งนี่เฮาเลี้ยงมาเมินแล้วก็จะใดก่อครับ สำหรับสายพันธุ์เนี่ยครับ
จริงๆ ในงานนี้จะมีให้ความรู้
ครับ
ในเรื่องของการเลี้ยง ตั้งแต่การเลี้ยงนะครับ การดูแลจนถึงการแปรรูปครบทั้งวงจรเลย อันนี้ต้องขอหื้อไปดูรายละเอียดภายในงานได้เลย มีทั้งจิ้งหรีด น้องสดิ้งนะเจ้า
ครับ
เจ้า แมลงอุตสาหกรรม
อย่างเดียวกั๋นเด้อ สดิ้งนี่คือเป๋นสัตว์ของภาคเหนือเฮาก่อ หรือว่าเฮาเริ่มต้นมาจาก ก๋านวิจัยของคณะเกษตรเฮาจะใดก่อครับ
ก็แต๊ๆ แล้วมันก็เป๋นแมลงเศรษฐกิจชนิดใหม่ ครับ เจ้า ตี้คณะเฮาเนี่ยเอามาวิจัยเรื่องของก๋านเลี้ยงเนาะ เลี้ยงจะใดหื้อมันถูกสุขลักษณะ แล้วก็สามารถขยายพันธุ์ มีพันธุ์ตี้ดี ให้โปรตีนสูงเนี่ยเจ้า ครับ ก็เป๋นงานวิจัยของคณะเฮาเจ้า คิดว่าเป๋นแมลงของทางภาคเหนือเฮาเนาะ สะดิ้งเนี่ยนะเจ้า
ก๋านเลี้ยง เลี้ยงง่าย เลี้ยงยากจะใดก็เหมือนกับแตกต่างกั๋นกับจิ้งหรีดจะใดก่อครับ ก๋านเลี้ยง
ก๋านเลี้ยงบ่น่าจะแตกต่างกั๋นนักนะเจ้า ในเรื่องของจิ้งหรีดกับสะดิ้ง เพราะว่ามันเป๋นเหมือนกับเป๋นปี้น้องกั๋นนะเจ้า ก็อันนี้ต้องไปหาคำตอบในงานนะเจ้า
ครับ ใผตี้สนใจ๋นะคุณผู้ชมต้องไปแอ่วแล้วก็ไปศึกษาเพื่อว่าจะเอามาเป๋นอาชีพเสริมของเฮาก็ได้
มาร่วมสนทนากั๋นในเรื่องของ Megatrend in Future Food
ครับ
ถ้าเฮาพูดถึงอาหารเนี่ย เฮาก็ต้องนึกถึงสองบริษัทใหญ่นี่ สองท่านนี้ก็จะมาหื้อไอเดีย หื้อแนวคิด หื้อทิศทางว่าเกษตรแล้วก็อาหารในอนาคตจะเป๋นอย่างใด
ครับ
ซึ่งนี่ก็เป๋นไฮไลท์ ซึ่ง CEO ของสองบริษัทเนี่ยน้อยครั้งมากตี้จะมาเจอกั๋นในเวทีเดียวกั๋นนะเจ้า นี่ก็เป๋นไฮไลท์
อันวันไหนก่อครับ
วันตี้ 2 ธันวา
วันนี้จัดตี้ไหนครับ
จัดตี้ สำหรับกาลาดินเนอร์เนี่ย อุทยานหลวงราชพฤกษ์
อ๋อ
เจ้า แต่อันนี้เป๋นก๋านขายโต๊ะเพื่อก๋านกุศล เฮา ครับ นำเงินเข้ามูลนิธินะเจ้า เพื่อพัฒนาคณะเกษตร มช.
ครับ อย่างน้อยก็จะได้องค์ความฮู้จาก CEO สองท่านนี่
เจ้า
ตี้เปิ้นจะมาบรรยายหื้อเฮา
ใช่ เฮาจะบ่ตกเทรนด์ในเรื่องของเกษตรและอาหารในอนาคตเจ้า
เพราะถึงวันนี้งานเกษตรมันก็จะแบบก้าวไปติ๊กๆ เหมือนเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
ก็ต้องแบบตวยหื้อตันแล้วเหมือนกั๋นนะครับ
ค่ะ
อันเดี๋ยวช่วงสุดท้ายเดี๋ยวจะหื้อตังสามท่านนะครับ ตี้จะได้มาเจิญจวนปี้น้องเกษตรกรนะครับ แล้วก็ผู้ตี้สนใจ๋เข้าฮ่วมงานเข้าฮ่วมประกวด เริ่มตี้ตังอาจารย์ทศพลก่อนเลยครับ เป๋นประธานฝ่ายประกวดสัตว์ครับ
ครับ ครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ เกษตรกรนะครับ แล้วก็ผู้สนใจนะครับ ก็เข้ามาร่วมชมในโซนที่ 5 นะครับ เราเรียกว่าโซนฟาร์มแห่งความสุขครับ ฟาร์มแห่งความสุขก็คือนอกจากจะมีการประกวดสัตว์แล้วนี่เราก็มีการโชว์สัตว์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้มาร่วมกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 12 ธันวานี้ครับ ก็มีอะไรหลาย ๆ อย่าง รวมทั้งนวัตกรรมการผลิตปศุสัตว์นะครับ ว่าปศุสัตว์ผลิต เราจะผลิตปศุสัตว์ในอนาคตเป็นทิศทางยังไง ใช้เทคโนโลยีอะไรในการผลิตบ้าง
โดยเฉพาะ เรามีอาหาร ก๋านแปรรูปตวยอี้ก็
ถูกต้องครับ สำคัญเหมือนกันเนาะ ถูกต้องครับ ก็คือเหมือนกับว่าให้ครบห่วงโซ่ผลิต ครับ นะครับ แล้วก็แปรรูป รวมทั้งการตลาดอะไรหลาย ๆ อย่างครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับ มีส่วนร่วมในงานเกษตรครั้งนี้ครับ ครับ โดยจะเป็นงานใหญ่ในภาคเหนือของเราครับ ขอบคุณครับ
ของสัตว์นี่ก็จะอยู่โซน 5
โซน 5 ครับ โซน ครับผม โซนฟาร์มแห่งความสุขครับผม
เป๋น ครับ ฟาร์มแห่งความสุขอีกนะครับ
โอเคครับ
ของอาจารย์พิมพ์ใจละครับ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ มาร่วมกิจกรรมของคณะเกษตรศาสตร์ มช.
ครับ
นะคะ งานเกษตรภาคเหนือครั้งนี้คือทุกส่วนงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางคณะเกษตรเองหรือว่าพันธมิตรก็ ทุ่มเทกันเต็มที่เพื่ออยากจะให้งานออกมาดี แล้วก็ได้มอบความสุข ได้มอบความรู้ให้กับทุกท่านอย่างเต็มที่นะคะ ในส่วนของการประกวดพืชเนี่ยก็จะมีจริงๆแล้วเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้แล้ว ถ้าท่านใดสนใจนะคะ จะมาร่วมในส่วนของการประกวดก็เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะจัดแสดงยาวไปจนถึงวันที่ 12 นะคะ นอกจากนี้แล้วก็คือเรายังมีพันธุ์พืชใหม่ๆจากทั้งของคณะเกษตรเองนะคะ แล้วก็ของบริษัทนะคะ รวมไปถึงองค์กรที่เป็นพันธมิตรกับเรา ไม่ว่าจะเป็นโครงการหลวง หน่วยงานในพระราชดำริต่างๆนะคะ ก็ได้มานำพืชหลายๆ พืชมาจัดแสดง ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกท่านมาร่วมงานกับเราค่ะ
ครับ ค่ะ สุดท้าย ขอบคุณค่ะ ตางคณบดี
เจ้า เชิญเลยครับ เจิญจวนทุกท่านนะเจ้า งานนี้เป๋นงานใหญ่ แล้วก็นอกจากได้ความฮู้แล้วก็ยังมาท่องเที่ยวนะเจ้า มาเช็คอินกั๋นค่ะ เจิญจวนทุกท่านนะเจ้า
ครับ งานวันไหนก็ครับ วันตี้ 1
วันตี้ 1 ถึง 12 ธันวาคมนี้นะเจ้า
ครับ สถานตี้ละครับ
ตี้ศูนย์วิจัยสาธิตและฝึกอบรมการเกษตรแม่เหียะ หรือว่าไร่แม่เหียะของเฮานะเจ้า เจิญจวนทุกท่านค่ะ
ครับ รอบนี้คือยิ่งใหญ่แน่นอน แล้วก็จัดหลายวันตวยนะครับ 12 วันตวยกั๋น เพราะว่าหนึ่งในโอกาสคณะเฮากี่ปี๋ครับ
55 ปี๋
55 ปี๋แล้ว คณะเกษตร มช. นะครับ ก็ไปแอ่วกั๋นหื้อได้ 1 ถึง 12 ธันวาคมนี้ ตี้ศูนย์วิจัยสาธิตและฝึกอบรมการเกษตรแม่เหียะ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเจียงใหม่ ไปแอ่วกั๋นหื้อได้สำหรับงานเกษตรภาคเหนือเตื้อตี้ 10 ครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณผู้ร่วมรายการตึงสามท่านจัดหนัก
ขอบพระคุณเจ้า ขอบพระคุณเจ้า
ตี้มาหื้อข้อมูลกับเฮาในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวย่างกั๋นกำเดียวก่อนครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวมากวดสอบสภาพอากาศกั๋นครับ
ฝนบ่ดีตกเน่อ
นั่นก็ลุ้นเหมือนกั๋นเนาะ
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ